สวัสดีครับสำหรับคุณสมบัติข้อที่ชื่อว่า Belief นะครับ ผู้ที่มีคุณสมบัติความเชื่อนะ Belief สูงเนี่ยเป็นคนที่มักจะมีปรัชญาหรือว่ามีอุดมคติในการใช้ชีวิตที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะเป็นคนที่นำพวกค่านิยมหรือความเชื่อหรือเขาเรียกอะไรเดียแนวคิดแปลกๆใหม่ๆเนี่ยเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของทีมนะครับโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยข้อนี้เป็นคุณสมบัติที่เขาเรียกว่าอะไรเดีย มีความพิเศษแล้วก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากๆนะครับปกติใครที่มี belief สูงเนี่ยผมจะต้องมีวิธีการในการโค้ชแยกต่างหากก่อนต้องมีวิธีการเจาะเข้าไปหาค่านิยมหรือความเชื่อหรือปรัชญาในการดำเนินชีวิตของคุณก่อนเพราะส่วนใหญ่เจ้าตัวก็ไม่รู้ตัวนะว่าตัวเองมีปรัชญาในการใช้ชีวิตที่ไม่เหมือนคนส่วนใหญ่ นะครับ จุดเด่นของคนที่มี belief คืออะไรนะครับก็คือเป็นคนที่อย่างที่บอกมีอุดมคติหรือมีปรัชญาในการใช้ชีวิตที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวซึ่งตรงนี้เขาจะไม่ยอมเปลี่ยนแปลงง่ายๆแต่ประเด็นก็คือคนอื่นก็ไม่เข้าใจเขาเหมือนกันว่าไอ้สิ่งนี้คืออะไรนะและบางทีเจ้าตัวก็อธิบายไม่ถูกนะเพราะฉะนั้นจุดเด่นเลยก็คือเป็นคนที่มีหลักการสูงนะมีศีลธรรมมีคุณธรรมในใจสูงนะครับ แล้วก็มักจะเป็นคนที่รักครอบครัวทำอะไรเนี่ยคิดถึงผลประโยชน์ส่วนรวมหรือคิดภาพใหญ่นะอย่างที่บอกว่ามีความเป็นนักปราชญ์ในตัวเองสูงนะครับผม แล้วก็ ด้วยความที่มักจะมีความเป็นปราชญ์ใช่ไหมมีจรรยาบรรณมีอุดมคติในตัวเองสูงเนี่ยข้อดีก็คือสามารถจะ ดึงค่านิยมนะดึงระดับจริยธรรมของทีมงานเนี่ยขึ้นมาได้ดีนะครับช่วยกันยกระดับของทีมงานขึ้นมาได้ นะครับแล้วก็ เป็นคนที่สามารถจะไว้วางใจได้ตราบใดที่รู้สึกว่าได้รับความเข้าใจได้รับความไว้วางใจนะครับเพราะว่า belief เนี่ยจะมีคุณสมบัติอย่างที่บอกว่าเป็นนักปราชญ์นิดนึงเพราะฉะนั้น จะใช้เขาจะอยู่กับเขาคุณต้องเข้าใจเขาคุณต้องเชื่อมือเขาอะไรเงี้ยเป็นต้นนะฮะ เพราะฉะนั้นข้อควรระวังของ belief มีแค่เรื่องเดียวเลย ก็คือบางครั้งหลักการหรืออุดมคติที่ว่าเนี่ย คนอื่นเขาตามไม่ทันนะครับคุณต้องฉลาดในการสื่อสารหรืออธิบายจุดยืนหรือว่าอุดมคติในชีวิตของคุณให้คนอื่นเข้าใจอยู่เรื่อยๆไม่งั้นเขาจะมองว่าคุณเป็นคนที่แบบติดๆคุยไม่ค่อยรู้เรื่องมีความเป็น artist มีความเป็นคน abstract อะไรเงี้ยนะเพราะฉะนั้นมักจะเป็นคนที่คนอื่น เขาจะรู้สึกว่าเข้าใจยากหรือเข้าถึงคุณได้ยากเพราะฉะนั้นเราต้องเป็น นักสื่อสารหรือนักเล่าเรื่องแสดงจุดยืนของตัวเองให้มันฉลาดให้คนอื่นเข้าใจเรานิดนึงนะครับคนอื่นเขาก็จะอยู่กับเราได้ง่ายขึ้นนะครับเราพบกันในคุณสมบัติข้อถัดไปครับ